พามาดูเวฟร้อยสิบ i สองพันยี่สิบสาม เลยตัวนี้เป็นโมเดลล่าสุดมาดูตัวไมล์เนี่ยยี่สิบสามสังเกตง่ายๆคือไมล์มันจะเป็นไมล์เข็มนะถ้าเป็นยี่สิบเอ็ดจะเป็นไมล์ดิจิตอล ตัวนี้เดิมๆเลยนี่สังเกตมีสายไมล์ข้างหน้านะตัวนี้เดิมๆเลยมีล้อแม็กรู้อะไรเลยปัญหาตอนนี้รถเดิมขึ้นเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ ขึ้นร้อยหนึ่งใช่ไหมปัญหาของเวฟร้อยสิบ i ตัวนี้เนี่ยมันมันกล่องมันล็อกค่อนข้างเยอะแล้วก็ทางเดินอากาศอะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะเล็กแล้วก็สังเกตท่อเดิมเนี่ยมันมี มันมีหม้อพักมีอะไรเยอะไงคันนี้เนี่ยปัญหาคือวิ่งทางไกลนะ อยากให้วิ่งทางไกลมันดีขึ้นจากเดิม ก็เปลี่ยนท่อใบหนึ่งท่อตัวนี้เป็นท่อชาสปีดนะครับ ข้อดีคือมอกแท้นะตัวนี้เนี่ยข้อดีของท่อตัวนี้เนี่ยเสียงเนี่ยไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลตามที่กฎหมายกำหนดแน่นอนและที่สำคัญเนี่ยมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเข้าไปที่ ไลน์ นะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของอ่ามอกแล้วก็สแกนตัวนี้จะมีเครื่องหมายมอกขึ้นมาแท้เลยสามารถยืนยันกับเจ้าหน้าที่ได้เวลาโดนจับว่าตัวนี้เป็นมอกแท้เพราะว่าทางโรงงานเขาการันตีว่า ไม่เกิน เก้าสิบห้า แน่นอนแล้วผมลองเนี่ยก็คือไม่เกิน เก้าสิบห้า แค่นี้เองนะฮะแล้วก็ตัวนี้มีการปรับจูนกล่องนิดหน่อยเปิดรอบ ตอนนี้ตอนเดิมๆเราไม่ได้ถ่ายเอาไว้แต่มาถ่ายให้ดูเดี๋ยวมาเร่งเครื่องให้ดูตอนที่ทำนี่เราจูน remap เรียบร้อย remap กล่องให้เรียบร้อยนะตอนนี้เปิดไปที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบแค่นี้พอเพราะรถเดิมๆสังเกตเป็นรถล้อแม็กนะเอาให้วิ่งดีกว่าเดิมแต่ว่าไล่น้ำมันเป็นจูนจูน อี ยี่สิบ เป็นสองทางเลือกเลยแต่ว่าเน้นเป็น อี ยี่สิบ เป็นหลักเพราะ อี ยี่สิบ ช่วงท้ายๆจะดีกว่า แล้วก็เป็นตัวล้อแม็กเดี๋ยวไปลองสภาพนี้ดูก่อนแล้วเป็นไงแล้วก็ใส่เดินหอบเข้าไปด้วย อ่ะมาฟังดูนะครับ มามาฟังเสียงเดินหอบกันก่อน เดินหอบแล้วนี่ดูคออะคอสวยนะตัวเนี้ยท่อใบเนี้ยพันกว่าบาทมันจะมีตัวถูกกับตัวแพงนะตัวถูกเนี่ยมันจะไม่มีมอกมันจะไม่มีบาร์โค้ดตรงนี้แล้วคอท่อมันจะไม่ใช่แบบนี้นะจะไม่มีเพจเนี่ยใบหนึ่งประมาณแปด เจ็ดแปดร้อยประมาณนี้แหละแต่ใบเนี่ยพันกว่าบาทสังเกตว่าคอสวยมากมีสปริงมีอะไรเรียบร้อยมีเพจเรียบร้อยนะครับ นี่มาเดินเนี่ยคนละเรื่องเลยแล้วดูปากตรงนี้ นี่สวยนะครับตรงรุ่นเนียนๆเลย นะที่สังเกตคือเสียงเดี๋ยวเร่งให้ดูฟังเสียงนะ เสียงจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ อันนี้ผมเร่งก็คือตามกฎหมายกำหนดก็คือสามในส่วนอ่า สองในห้าของคันเร่งก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย รอบเนี่ยเวลาเร่งก็จะอยู่ประมาณนี้แหละถ้าตรวจมกนะแต่นี่ผมจะมาเร่งแบบให้ฟังเสียงรอบเครื่องแล้วเป็นยังไง